ล่ะพิเศษนะครับ คดีนี้ใหญ่นะครับเขาแถลงไปแล้วนะครับเห็นไหมนะครับแถลงต่อหน้าผบ.ตร.ไปแล้วนะครับแต่นะครับตอนนั้นตอนแถลงนั้นน่ะยังจับคนยังไม่ได้ออกหมายจับคนร้ายนะครับยังไม่ได้ออกหมายจับคนร้ายนะครับเพราะฉะนั้นคำแถลงเนี่ยมันก็ต้องมีบางส่วนบางวรรคบางเวรต้องนะครับต้องปิดนะครับ ต้องปิดนะครับต้องปิดก็คือไม่อ่านนะครับไม่อ่านเพื่อที่นะครับจะไม่ให้นะครับคนร้ายเนี่ยไหวตัวทัน นะครับเพื่อที่ไม่ให้คนร้ายไหวตัวทันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้นะครับคนร้ายเนี่ยรู้ตัวว่ายังเหลืออะไรอยู่มากบ้างนะครับเห็นไหมมันก็แค่นั้น นะครับจริงๆนะครับมันก็แค่นั้นนะครับทุกๆคดีนะถ้าเป็นคดีทั่วไปถ้าไม่สำคัญเนี่ยนะครับโดยส่วนมากแล้วทางแพทย์นิติเวชเนี่ยเขาจะไม่แถลงเองนะครับ และเขาจะไม่แถลงเอง นะครับเพราะแพทย์นิติเวชเนี่ยตำรวจนะครับเขาส่งมาตรวจนะครับ ตำรวจส่งมาตรวจแล้วตำรวจจะมาแถลงเองได้อย่างนะครับแพทย์นิติเวชเขา จะรักษาน้ำใจหรือเป็นมารยาทอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับเขาก็จะกลับให้ตำรวจไปแถลงนะครับ เขาก็จะเอานำแผ่นตัวนั้นน่ะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปแถลงเองนะครับเห็นไหม นะครับเพราะเขาเป็นคนเอามาส่งตรวจแล้วเขาก็ต้องเป็นคนเอาไปอ่านให้ประชาชนฟังนะครับนะครับคุณจะตรวจกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยก็มันก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครั้งเดียวจบนะครับการเอาไปตรวจเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไปอ่านเนี่ยนะครับคุณ จะไปอ่านคุณจะไปเพิ่มเขียนเพิ่มเติมไม่ได้นะครับเพิ่มเติมไม่ได้นะครับนะครับเพราะเพิ่มเติมไม่ได้เพราะมันถูกบันทึกแล้วก็ถูกเข้าบรรจุในใบรายงานไปแล้วมันเพิ่มเติมไม่ได้แต่ตัดออกก็ไม่ได้นะครับตัดออกก็ไม่ได้เพิ่มเติมก็ไม่ได้นั่นเป็นคำของแพทย์นะครับทำไมเขาถึงต้องให้ทำไมเขาต้องถึงให้เอาตำรวจนะครับส่งให้ตำรวจเอาไปอ่านเองนะครับทำไมเขาไม่ให้แพทย์มาอ่านเองนะครับเพราะแพทย์นิติเวชเนี่ยครับเท่าที่ลุงมงคลรู้มานะครับนะโดยส่วนมากแล้วแม้แต่เจ้าหน้าที่เขายังไม่รู้เลยนะครับว่าแพทย์คนไหนตรวจนะครับนะครับเห็นแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นตัวเห็นไหมล่ะเคยเห็นชื่อแต่ไม่เคยเห็นตัวว่ามันเป็นใครที่ไหน นะครับ นะครับพิสูจน์หลักฐานอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับเคยเห็นแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นตัวอย่างเงี้ย นะครับได้ยินแต่ชื่อแต่อ่านออกมาอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราไปอ่านนะอาจจะนั่งอยู่ข้างๆเราก็ได้นะครับนะครับนั่นแหละเขาเรียกว่าแพทย์นิติเวชนะครับก็คือเขาก็ปกปิดนะครับปกปิดหน้าดูนะครับปกปิดเพื่อไม่ให้วงการตำรวจเขารู้นะครับนะมันเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ คนที่สร้างจรวดสร้างระเบิดสร้างรถถังอะไรอย่างนี้นะครับพวกนี้ก็จะเป็นเขาจะปกปิดนะครับไม่ให้ใครเห็นนะครับไม่ให้คนทั่วไปรู้ว่าคนนี้ซ่อมระเบิดได้นะสร้างระเบิดได้นะสร้างนิวเคลียร์ได้นะเขาจะไม่ให้ใครรู้นะครับเขาจะเก็บเป็นความลับ นะครับความลับเราเดินผ่านไปผ่านมาเหมือนสี ตาคำอย่างเงี้ยจริงๆแล้วที่ไหนได้คนนี้แหละก็เป็นคนสร้างระเบิดปรมาณูอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะเขาจะเก็บเป็นความลับ นะครับคุณจะไปตรวจกี่ครั้งกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับนั่นแหละนะครับอย่างคดีชมพู่ก็เหมือนกันเห็นไหมล่ะแพทย์เขาก็ออกมาพูดแล้วนะครับอะไรก็ออกมาพูดแล้วเรื่องราวต่างๆนะครับมันจะพลิกไปได้ยังไงมันไม่มีพลิกนะครับมีคดีชมพู่คดีเดียวนะครับที่ส่งตรวจนะครับถึงต่างประเทศนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะตรวจด้วยเครื่องแสงยิงโคตอนนะครับลำแสงนะครับ นะครับแสงซิงโคตรอนเนี่ยเครื่องแสงซิงโคตรอนนะครับมีชมพู่คนเดียวนะครับเป็นและเป็นคดีแรกด้วยนะครับคดีอื่นๆเนี่ยก็สามารถตรวจ DNA ได้นะครับคดีชมพู่เนี่ยนะครับเอาต้องใช้เส้นผมไปตรวจนะครับทำไมต้องไปตรวจต่างประเทศนะครับเขาเรียกว่าอ้างอิงนะครับนะเป็นข้อมูลอ้างอิงนะครับ นะเป็นข้อมูลอ้างอิงแค่นั้นนะครับ อ้างอิงให้มันตรงกับประเทศไทยไงนะครับแล้วก็ตรงกับประเทศสิงคโปร์นะครับเพราะญี่ปุ่นก็เคยส่งมาตรวจที่ประเทศไทยของเรานะครับเขาก็ต้องการสิทธิ์อ้างอิงไงหนังสืออ้างอิงและเครื่องเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่านะครับที่ไม่ใช่เดี๋ยวจะหาว่านะครับหน่วยแพทย์ของเขาทางโน้นไปรับเงินอะไรมานะครับเห็นไหมล่ะแต่ถ้าได้ทางแพทย์ของไทยไปเนี่ยนะครับมันเหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นเส้นผมเส้นเดียวกันนะครับ หน่วยงานออกมามันจะต้องตรงกันเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมมันจะผิดแม้แต่นิดเดียวไม่ได้นะครับมันจะต้องตรงกันเป๊ะๆนะครับเพราะเครื่องระบบคอมพิวเตอร์มันจะมาตรฐาน นะครับมันไม่เหมือนคนเรานะบางทีก็ลืมบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่เครื่องคอมพิวเตอร์มันจะมาตรฐานนะครับ